งานออนไลน์สร้างรายได้บน มือถือ ไม่มีใครอยากตกงานว่างงาน มีแต่คนที่ต้องการรายได้เสริมวันละ 300-500 บาท เมื่อแนะนำคนให้มาดาวน์โหลดแอปซื้อของบนมือถือ และเขาซื้อสินค้า ทำออนไลน์ 100% ไม่ต้องเดินทาง แอปมณีแดง งานออนไลน์ที่สำเร็จง่ายที่สุด ใหม่แพลตฟอร์ม Affiliate จ่ายค่าคอม 15 ชั้น ลงทุนครั้งเดียว 190 บาทเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต ค่าคอมคำนวณ Real Time ถอนได้เลยทันที ขั้นต่ำ 100 บาทถอนได้ทุกวันยกเว้นวันที่ 1 ไม่ต้องง้อ ไม่ต้องตื้อ ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องรักษายอดรายเดือนรายปี แต่มีการซื้อสินค้ารักษาสิทธิในการรับรายได้ มีระบบสอนการทำงาน ผ่านกลุ่มไลน์และใช้ AI ช่วยในการทำงาน วิธีเปลี่ยนเงิน 190 บาท เป็นรายได้ที่คุณต้องการ ทำไง เรียนรู้เพิ่มเติมกดที่ลิงก์ข้างใต้วิดีโอ